สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดที่ 2.7 ค่ะ เป็นเรื่องของการหาผลคูณทศนิยมกับทศนิยมวิธีที่ 1 ค่ะ สำหรับการคูณทศนิยมกับทศนิยมวิธีที่ 1 นี้ จะเป็นการเปลี่ยนทศนิยมไปอยู่ในรูปของเศษส่วน จากนั้นจึงหาผลคูณในรูปของเศษส่วนออกมา แล้วก็เปลี่ยนเศษส่วนนั้นให้กลับไปเป็นทศนิยมอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับวิธีนี้ก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ยาก แต่ว่ามันก็จะซับซ้อนตรงเปลี่ยนกลับไปกลับมา แต่ถ้าเราทำคล่องแล้วนะคะ เราก็จะทำได้ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่แม่นยำอีกวิธีหนึ่งเลยนะคะอ่ะมาดูกันที่ข้อที่ 1 กันเลย 0.6 คูณ 3.1
เท่ากับ 0.6 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ สามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้โดยมีตัวส่วนเป็น 10 แล้วก็ 3.1 ก็เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเช่นเดียวกัน เขียนในรูปเศษส่วนได้โดยมีตัวส่วนเป็น 10 จากนั้นเราก็ทำการคูณเศษส่วนโดยการนำตัวเศษคูณตัวเศษ และตัวส่วนคูณตัวส่วน 31 คูณ 6 ค่ะ ได้เท่ากับ 186 10 คูณ 10 เป็น 100 นะคะ เสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราก็จะตอบให้อยู่กลับมาอยู่ในรูปของทศนิยม โดยที่เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะมีตัวส่วนเป็น 100 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้เวลาทำประมาณ 1 นาทีเนาะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 8.5 คูณ 0.9 8.5 ทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ มีตัวส่วนเป็น 10 เช่นเดียวกัน 0.9 ทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ เศษ 9 ส่วน 10 จากนั้นค่ะ เราก็ทำการคูณค่ะ โดยตัวเศษคูณตัวเศษ และตัวส่วนคูณตัวส่วน 85 คูณ 9 ค่ะ 9 คูณ 5 เป็น 45 ใส่ 5 ทด 4 9 คูณ 8 72 73 74 75 76 แล้วก็ 10 คูณ 10 เป็น 100 ดังนั้นข้อนี้นะคะ มีตัวส่วน เศษส่วนนี้มีตัวส่วนเป็น 100 เราก็จะตอบกลับมาให้อยู่ในรูปของทศนิยมโดยเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ข้อที่ 3 กันเลย 1.37 คูณ 0.5 1.37 นะคะ เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นก็จะมีตัวส่วนเป็น 100 คูณกับ 0.5 ค่ะ ทศนิยม 1 ตำแหน่งมีตัวส่วนเป็น 10 นะ เสร็จแล้วก็จัดการคูณกันเลยค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษ และตัวส่วนก็คูณตัวส่วนเช่นเดียวกัน ตัวเศษคูณตัวเศษค่ะ 5 คูณ 7 เป็น 35 ใส่ 5 ทด 3 5 คูณ 7 แล้วไป 5 คูณ 3 แล้วไป 5 คูณ 1 นะ 5 คูณ 7 เป็น 35 ใส่ 5 ทด 3 5 คูณ 3 เป็น 15 บวก 3 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 5 คูณ 1 เป็น 5 บวกตัวทด 1 เป็น 6 ค่ะ 100 คูณ 10 ได้ 1,000 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบออกมาจะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะ เพราะว่าเศษส่วนมีตัวส่วนเป็น 1,000 ค่ะ ใส่จุดทศนิยมแล้วเติม 0 ได้เลยเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 5.14 คูณกับ 2.6 ค่ะ 5.14 ทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ มีตัวส่วนเป็นอะไรนะเด็กๆ เด็กๆจะต้องจำให้ได้นะคะ แล้วก็ 2.6 ค่ะ เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งมีตัวส่วนเป็น 10 นะคะ จากนั้นค่ะตัวเศษ คูณ ตัวเศษ และตัวส่วนก็คูณตัวส่วน 514 คูณ 26 นะคะ ได้ 13364 นะส่วนด้วย 100 คูณ 10 ได้ 1,000 ค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้นะคะคำตอบที่ได้ออกมาก็จะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งด้วยกัน เพราะว่าเป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 1,000 ต่อไปค่ะข้อที่ 5 0.62 คูณ 0.7 ก็จะได้เศษ 62 ส่วน 100 คูณเศษ 7 ส่วน 10 ทำการคูณค่ะ 62 คูณ 7 ส่วน 100 คูณ 10 7 คูณ 2 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 7 คูณ 6 42 เป็น 43 ส่วนด้วย 1,000 คำตอบที่ได้ออกมาเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งคือ 0.434 ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ 1.5 คูณ 0.04 1.5 เป็นเศษ 15 ส่วน 10 คูณด้วยเศษ 4 ส่วน 100 ทำการคูณกันตัวเศษคูณด้วยตัวเศษและตัวส่วนคูณด้วยตัวส่วน 15 คูณ 4 ค่ะได้ 60 ส่วน 1,000 ข้อนี้นะคะคำตอบจะต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะว่ามีตัวส่วนเป็น 1,000 นะ ใส่จุดนี่ 1 จุดที่ 2 เป็น 2 ตำแหน่ง จุดที่ 3 เป็น 3 ตำแหน่งนะ เพราะฉะนั้นจุดจะอยู่ตรงนี้นะ ดังนั้นจะต้องมีเลขที่อยู่ข้างหน้าเลข 6 อีก 1 ตัว มันถึงจะกลายเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งได้ ดังนั้นเราจึงต้องเติม 0 ใส่ 2 ที่นะคะ โอเคค่ะ เข้าใจเนาะแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การคูณทศนิยมกับทศนิยม โดยการเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วน จากนั้นทำการคูณเศษส่วน โดยตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วน เมื่อได้ผลลัพธ์ออกมาอยู่ในรูปของเศษส่วนแล้ว ก็ให้เปลี่ยนกลับไปอยู่ในรูปของทศนิยมดังเดิมนะคะ ความสัมพันธ์ของทศนิยมกับเศษส่วน ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ทศนิยม 1 ตำแหน่ง สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้โดยมีตัวส่วนเป็น 10 ทศนิยม 2 ตำแหน่ง สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้โดยมีตัวส่วนเป็น 100 และทศนิยม 3 ตำแหน่ง สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้โดยมีตัวส่วนเป็น 1,000 แล้วในทางกลับกันนะคะ เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 1 ตำแหน่ง เศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 2 ตำแหน่ง และเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 1,000 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 3 ตำแหน่ง ถ้าเด็กๆคนไหนสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะคะ ครูมุกก็จะตอบคำถามเด็กๆ ต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ